คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีกับผมเสือฮอต แห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับทางช่อง LONG-PEN-YING ของผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับและสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกประจำวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้ให้ไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีอีกเช่นเคยท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที ซึ่งตอนนี้นะครับเปิดเป็นกลุ่มฟรีแล้วนะครับ แอดไลน์ไปสอบถามพูดคุยกันได้นะครับที่ไลน์แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และผมก็จะทิ้งลิงก์ปักหมุดนะครับ ขั้นตอนการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีไว้ใต้คลิปนี้ สนใจอย่างไรนะครับ ลองเข้าไปอ่านกันดูนะครับ และนี่นะครับก็เป็นผลงานกลุ่มของ สี่สิบห้า นาทีเมื่อคืนนะครับสำหรับฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกที่ให้ไว้เมื่อคืนส่วนของผมนะครับให้ฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งคู่ของซดจอด้าบิงนะครับคู่นี้ก็ยิงนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยสองประตูนะครับในนาทีที่ สามสิบ กว่าๆนะครับแล้วก็น่าจะมานาทีเกือบสี่สิบอีกลูกหนึ่งนะครับก็ยินดีด้วยกับสมาชิกผู้ติดตามในคู่ของผมนะครับ อย่าลืมครับสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีเพื่อรับทัศนฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกดีๆแบบนี้เอาไว้ลงทุนก่อนใคร แอดไลน์ไปสอบถามพูดคุยกันได้ครับที่ไลน์แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าหากท่านใดไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที ตอนนี้ทางกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเราก็ได้มีการให้ทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์ ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์สกอร์ หนึ่งหกแปด ดอท คอม ท่านใดสนใจอยากรับทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งครับ ท่านใดสนใจอยากรับทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์ ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับ ครับและฟุตบอล วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในค่ำคืนนี้จะพาทุกท่านไปลุยศึกฟุตบอลเวิลด์คัพนะครับ อ่าเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหญิงโซนยุโรปนะครับเตะเวลาเที่ยงคืนคู่ของนอร์เวย์หญิงพบกับโปแลนด์หญิงนะครับคู่นี้เปิดสูงเต็มเวลามาที่สามลูกนะครับถือว่าลงทุนได้ มาเริ่มวิเคราะห์กันนะครับที่ฟอร์มการเล่นของนอร์เวย์หญิงเจ้าบ้านกันก่อนนะครับนอร์เวย์หญิงนะครับห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอศูนย์แพ้สองมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกห้าจากห้าเกมคิดเป็น หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จบสูงเต็ม สองจุดห้า นะครับ สามจากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจบสองประตูขึ้นไป ห้าจากห้าเกมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดของนอร์เวย์หญิงนะครับเล่นฟุตบอลเวิลด์คัพรอบคัดเลือกโซนยุโรปหญิงนะครับแข่งไปเมื่อวันที่เจ็ดเดือนสี่ สองพันยี่สิบสอง นอร์เวย์หญิงได้เล่นในบ้านนะครับเปิดบ้านนะครับเอาชนะโคโซโวหญิงมาด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่ง ต่อไปครับไปดูฟอร์มของทีมเยือนอย่างโปแลนด์หญิงกันบ้างนะครับโปแลนด์หญิงห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอศูนย์และแพ้ไปถึงสี่ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกสามจากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ จบสูงเต็ม สองจุดห้า สี่จากห้าเกมคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และจบสองประตูขึ้นไป ห้าจากห้าเกมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนะครับของโปแลนด์หญิงนะครับเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหญิงนะครับ ส่วนยุโรปแข่งเมื่อวันที่แปดเดือนสี่ สองพันยี่สิบสองโปแลนด์หญิงได้เล่นในบ้านนะครับ ต้องบอกว่าเปิดบ้านถล่มอาร์เมเนียหญิงมาด้วยสกอร์ สิบสอง ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียว ต่อไปครับไปดูฟอร์มโดยภาพรวมห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันเลยนะครับนอร์เวย์หญิงชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโปแลนด์ชนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และหนักไปทางแพ้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฟอร์มตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นนอร์เวย์หญิงที่ทำได้ดีกว่านะครับเพราะมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนโปแลนด์นะครับที่ได้วิเคราะห์มาก็คือหนักไปทางแพ้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็เพิ่งมาชนะอาอาร์เมเนียหญิงนะครับนัดล่าสุดนั่นเอง ส่วนนอร์เวย์นะครับเรื่องของการยิงประตูและเสียประตูห้านัดหลังสุด ยิงได้สิบแปดเสียห้านะครับ ยิงได้เฉลี่ยนัดละ สามจุดหก ประตูต่อเกมเสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดศูนย์ ประตูต่อเกมนะครับต้องบอกว่าเกมรุกของนอร์เวย์นั้นยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนโปแลนด์นะครับ ยิงห้านัดหลังสุดยิงได้สิบสี่เสียสิบนะครับยิงได้เฉลี่ยนัดละ สองจุดแปด ประตูต่อเกมเสียเฉลี่ยนัดละ สองจุดศูนย์ ประตูต่อเกมนะครับเกมรุกถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับโปแลนด์แต่ก็มายิงนัดล่าสุดนั่นเองนะครับคือยิงอาร์เมเนียถึงสิบสองลูกนะครับ เกมรับก็เสียเฉลี่ยนัดละสองนะครับถือว่าฟอร์มตรงนี้เป็นรองนอร์เวย์หญิงอยู่พอสมควรนะครับ ต่อไปครับไปดูในเรื่องราคาแฮนดิแคปนะครับต้องบอกว่าวันนี้ผมจับบอลราคาขาดนะครับมาให้สมาชิกลงทุนกันเลยทีเดียวนะครับคู่นี้เปิดมาให้นอร์เวย์เนี่ยเป็นต่ออยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำให้กับนอร์เวย์หญิงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า และจ่ายน้ำให้กับโปแลนด์หญิงอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อไปครับไปดูในลักษณะราคาพูกันเลยนะครับนะเบียร์สามหกห้าบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ปรับลดลงจาก อ่า หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ หกจุดห้าศูนย์ ปรับเพิ่มขึ้นจากนะครับ หกจุดศูนย์ศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ จาก สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้เจ้าให้ความสำคัญไปฝั่งนอร์เวย์นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับคู่นี้เป็นบอลราคาขาดนะครับแต่พู หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ที่ปรับลดลงนั้นเป็นราคาพูที่อยู่ในหน้าบอลต่อ สอง ลูกนะครับที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับซึ่งคู่นี้ผมไปเช็คมาแล้วราคานั้นนะครับได้ไหลมาจาก สอง ลูกด้วย ผมเชื่อว่าคู่นี้นะครับนอร์เวย์ดีกว่าและจะยิง สอง ประตูมาฝากเป็นอย่างน้อยครับผมให้นอร์เวย์ชนะ สองศูนย์ สามศูนย์ เลยนะครับสำหรับคู่นี้ไปลุ้น สอง ประตูนะครับในหน้าบอลต่อกันเลยครับคู่นี้ ครับและฟุตบอลคู่นี้นะครับแม้จะเป็นบอลราคาขาดนะครับแต่ราคาสูงตามนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ลงทุนได้เพราะเปิดสูงเต็มมา สาม ลูกนะครับ ก็ฟุตบอล วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสี่ยฮอตนะครับคืนนี้นะไปฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหญิงโซนยุโรปแต่เวลาเที่ยงคืนตรงคู่ของนอร์เวย์หญิงพบกับโปแลนด์หญิงรอราคาในการเข้าทำนะครับในครึ่งเวลาแรกที่ราคา หนึ่ง ลูก หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ ศูนย์จุดห้า ลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันทีก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ